เราไปดูเทศกาลสารทจีน วันนี้เป็นวันสารทจีนหลายบ้านก็เริ่มที่จะไหว้เจ้านะครับตามความเชื่อ แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณนัทคุณผู้ชม
ครับ
มีไฟไหม้เกิดขึ้นสองจุดนะครับ จุดหนึ่งคือย่านสายไหม อีกจุดหนึ่งเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรีครับ
ก็ไปดูจุดแรกที่ปราจีนกันก่อนนะฮะ เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้นะฮะที่โรงงานต้มกลั่นไม้หอม
ครับ
อยู่ในหมู่บ้านตะเคอใต้ตำบล บุฝ้ายอำเภอประจันตคามครับ ทางร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรประจันตคามร้อยตำรวจเอกสมบัติวังวนนะฮะก็รับแจ้งเหตุ ว่ามีเหตุไฟไหม้เกิดขึ้นประสานไปยังรถดับเพลิงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นห้าคันครับให้เข้าไปที่เกิดเหตุนะครับเป็นโรงงานต้มไม้กลั่นหอมชั้นเดียวของคุณสมปองวายลมครับอายุสามสิบแปดปีโชคดีว่าขนาดเกิดเหตุเนี่ยคุณสมปองไปทำธุระที่จังหวัดจันทบุรีครับ
ครับ
ไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็พบว่าตัวของเพลิงเนี่ยกำลังโหมลุกไหม้เปลวเพลิงครับพุ่งออกมากระจายโดยรอบนะฮะเนื่องจากด้านในเองก็มีเศษชิ้นไม้หอมเป็นไม้กฤษณาที่รอการกลั่นเนี่ยก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีก็ทำให้มีควันไฟเนี่ยพวยพุ่งออกมาต้นเพลิงครับมาจากด้านหน้าของโรงกลั่นนะฮะด้านหน้าเนี่ยวางเอาไว้เป็นเตาแก๊สประมาณสักยี่สิบลูก
อืม
ใช้สำหรับต้นต้มกลั่นไม้หอมจากนั้นครับ ก็ลุกลามนะครับเข้าหม้อต้มกลั่นเนี่ยรวมสามสิบแปดหม้อแล้วที่สำคัญคือแก๊สเนี่ยมันกำลังพวยพุ่งออกมามีกลิ่นเหม็นไปทั่วฮะ
ครับ
ทางหน่วยกู้ภัยต้องพยายามไปลากเอาถังแก๊สที่ออกมาไม่อย่างนั้นมันจะมีเหตุระเบิดซ้ำสองแล้วก็ใช้รถดับเพลิงครับฉีดสกัดน้ำเอาไว้ใช้เวลาควบคุมเพลิงประมาณสี่สิบห้านาทีครับก็พบนะฮะว่าข้างในเนี่ย มีหม้อต้ม แล้วก็มีไม้หอม ถูกไฟไหม้เสียหายจำนวนมากแต่ว่าโชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับสอบถามจากคุณวีรยุทธ์กงแก้วเป็นคนเฝ้าโรงงานฮะบอกว่าระหว่างที่อาบน้ำอยู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงแก๊สระเบิดขึ้นมาแล้วก็เห็นไฟลุกไหม้ครับก็เลยโทรเรียกทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ช่วยตามเพื่อนบ้านเนี่ยมาช่วยกันดับไฟคาดว่าน่าจะมาจากวาล์วเปิดปิดครับที่มันเกิดการรั่วขึ้นมาแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ลุกลามครับความเสียหายเบื้องต้นประมาณสิบล้านบาทที่ประมาณการเอาไว้นะครับ
ครับ ครับไหม้อีกจุดหนึ่งเมื่อคืนนี้ที่กรุงเทพมหานคร ซอยเพิ่มสินสี่เขตสายไหมไหม้บ้านพักหลายหลังด้วยกันครับ ซึ่งทางตำรวจสน.บางเขนได้รับแจ้งประสานงานในพื้นที่นะครับให้เข้าไปช่วยเหลือก็มีทั้งดับเพลิงมีทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปช่วยควบคุมสถานการณ์ ที่ที่เกิดเหตุเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้นปลูกเรียงกันหลายหลังเลยแหละครับไหม้บ้านประมาณสามหลังแล้วก็ลามค่อนข้างเร็วเจ้าหน้าที่พยายามที่จะฉีดน้ำควบคุมเพลิงแต่ว่าซอยมันแคบรถดับเพลิงขนาดใหญ่เข้าไปลำบากครับต้องลากสายเข้าไปกว่าจะดับได้ไม่หมดแปดหลังถึงจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้นะครับไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเจ้าของบ้านในนั้นก็ ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าได้ยินเสียงคนตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้ยังคิดเลยว่าพูดเล่นหรือเปล่าบอกไฟไหม้สักพักเริ่มเห็นคนวิ่งหนีแล้วก็ตะโกนกันเสียงดังก็เลยปรากฏเลยเห็นว่าบ้านตัวเองไฟไหม้อยู่จึงขนของหนีออกมานะครับเพิ่งจะต่อเติมเสร็จอีกหลังหนึ่งนะครับเจ้าของเป็นสัตวแพทย์บอกว่าเพื่อนโทรมาบอกบอกไฟไหม้สาเหตุตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าไหม้เพราะอะไรกลับมาก็วอดทั้งหลังแล้วเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ
ครับก็ตอนนี้นะฮะโชคดีที่ไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับกำลังไปตรวจสอบบ้านต้นเพลิงซึ่งบ้านเป็นของนายสัตวแพทย์อินทยุทธพันวงราชนะฮะแต่ว่าโชคดีที่เจ้าของบ้านไม่อยู่กำลังประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานนะฮะไปหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรนะครับ
กับเป็นไหม้คืนก่อนถึงวันสารทจีนนะครับพูดถึงวันสารทจีนปีนี้จุดใหญ่ๆ หลายจุดในประเทศไทยก็ให้ข้อมูลสอดคล้องกันละครับปีนี้ไม่ค่อยคึกคักสักเท่าไหร่อย่างที่นครราชสีมานะครับรายงานมาว่าเมื่อเช้าที่นครราชสีมาคนก็ซบเซาหน่อยครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าลานย่าโมแถวเขตเทศบาลนครราชสีมาปกติแล้วคนไทยเชื้อสายจีนจะเยอะจะนำเครื่องเส้นไหว้มาไหว้กันคึกคักแต่ปีนี้ก็ยังมีมาไหว้อยู่เอาไข่ไก่ไก่ต้ม ผลไม้ขนมเข่งสุรามาไหว้แต่ก็น้อยกว่าปีที่ผ่านมา
ครับก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะฮะที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับปีนี้ไม่ค่อยมีคนมาฮะแล้วก็ปกติเนี่ยปีที่ผ่านมาจะมีคนมาไหว้กันเยอะนะฮะส่วนที่บริเวณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแม้ว่าจะมีคนไทยเชื้อสายจีนนำเอาเครื่องไหว้เนี่ยมาเซ่นไหว้อย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่คึกคักครับบางครอบครัวก็เลือกไหว้เฉพาะบรรพบุรุษนะครับที่บ้านอย่างเดียวนะครับซึ่งหลายคนก็มองว่าปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีฮะก็ลดปริมาณของไหว้ออกไปบางส่วนก็ไหว้เฉพาะจุดนะครับ ไปไหว้กันที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีบ้างไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบ้างนะครับต่างจากปีที่แล้วที่จะมีการไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆประมาณ แปดถึงเก้า จุดปีนี้ก็ลดปริมาณลงมาทั้งปริมาณของแล้วก็ปริมาณจุดที่ไหว้นะครับ